ตอนนี้อีเวนต์ทุกกระจายเริ่มแล้ว ซึ่งแจกอุปกรณ์คบเพลิงผู้กล้า อุปกรณ์ epic ใหม่ของปูแก้วจะได้ชมเป็นแนวทางตั้งแต่บ้าน 11 ถึงบ้าน 17 พร้อมลิงก์จะถ่ายในคำอธิบาย สูตรแรกเราจะเล่นบ้าน 11 กันกับสูตรเปก้าปลาหินค้างคาว เราจะใช้เปก้า 8 ตัวปลาหิน 10 ตัว เอาไปกับน้ำยาพิษและน้ำยาค้างคาว 7 ขวด มียาแช่ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะแช่ป้อมพ่อมดนะครับส่วนแค่นะครับเราขอเป็นยักษ์ 1 ตัว ไปหิน5ตัวบ้าขึ้นยิงเดอะล็อกนะครับส่วนผู้กล้านะครับเราไม่ได้ใช้ รองเท้าบูทแผ่นดินไหวแล้วนะครับเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นถุงมือยักษ์กับบอลหนำแหลม แล้วควีนครับก็จะใช้กระจกพิเศษตุ๊กตาชั่นฟิกเกอร์ และปูนครับไปกับคัมภีร์ตะและคบเพลิงผู้กล้านะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน มาถึงก็ดูเลยว่าบ้านอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลาง อยู่ด้านริม ถ้าเราจะไปแบบนี้นะครับเราจะเข้าด้านไกลจากบ้านเพราะเราจะใช้เครื่องยิงเดล็อกถ่ายเข้าไป ฉะนั้นครับเราจะเข้าไป แก้วก็จะทำการใช้เปก้าครับลงไป2ตัวก่อน เพื่อที่จะตัดทางนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ลงไปด้านล่าง2ตัวนะครับเพื่อที่จะตัดทางด้านล่าง และเราจะเข้าไปกัน แก้วปล่อยเปก้าไป1ตัว ใช้เครื่องยิงเดล็อกลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง แก้วปล่อยเปก้าไปด้านขวาสัก1ตัวนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแท้งหน่อยเลย โอเค แล้วเปิดกำแพงด้านครับเราปล่อยคิงควีนปูเปก้า ปลายหินลงไป และแก้วใช้น้ำยาบ้าลงไปเลย แล้วก็จะเปิดกำแพงได้นะครับแต่ด้านในไม่เปิด เราใช้แช่นะครับลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น โอเค เราจะเข้าไปนะครับกำแพงเปิดแล้ว เราเข้าไปได้นะครับก็จะมีปลายหิน มีหลาย ๆ ตัวเข้าไปนะครับเราใช้แช่ไปที่เสาลาวา แล้วก็ใช้ยาพิษไปที่ ลูกสุนัข ลาวานะครับแล้วก็ เราจะตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ skill คบเพลิงผู้กล้าได้นะครับเพื่อที่จะให้ทหารครับไปต่อแบบนี้เลยคิงก็จะไปนะครับเราใช้ทำให้ตายคิง ยิงบอลนำแหลมไปนะครับแล้วก็ใช้ถุงมือยักษ์โจมตี แจงควีนจะลงไปนะครับเราก็จะลงไปด้านล่าง แล้วก็จะโจมตีเอ็กโบได้นะครับคิงขึ้นไป ก็มีคบเพลิงผู้กล้านะครับทำให้เข้าไปด้านในได้ แล้วก็ลงมาด้านล่างครับจากนั้นเราก็เข้ากันเราใช้ค้างคาวนะครับลงไปที่ ป้อมพ่อมดเลยนะครับด้านบน แก้วปล่อย อย่าแช่ไปเพิ่มนะครับที่ X-Bow หลังจากนั้นครับทางเราก็ยังเหลืออยู่ควีนอยู่ด้านล่างด้านขวาครับก็จะมีเปก้าด้านบนมีค้างคาวนะครับที่จะเข้าไปแล้วก็มาด้านล่างครับที่อาวุธเลยปู่ก็เลยเปิดปลอดภัยนั่นเองควีนก็มีท่าไม่ตายอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้ไว้ใช้ตอนท้ายนะครับเผื่อว่าจังหวะสำคัญ เราจะได้เสกคนยักษ์มาได้ แต่ว่าค้างคาวนะครับก็จะโจมตีเป็นการเข้ากันที่ลงตัวเลยนะครับกับสูตรเปก้าปลาหินค้างคาว เมื่อใช้กับคบเพลิงผู้กล้านะครับบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนสำหรับป้า11ยังไงลองเอาไปใช้เอาไปเล่นกันดูนะครับ หากคุณผู้ชมวางแผนจะเติมบัตรอีเวนต์แก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store เติมที่นี่จะได้ของแถมเพิ่มแก้วใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบายกดที่ลิงก์เพื่อเติมเกมได้เลยครับขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอดเราไปชมบ้าน 12 กันต่อเลย เราขยับขึ้นมาที่บ้าน 12 บ้าน 12 เราจะปลดล็อกเยติแล้วใช่ไหมแก้วก็เลยแนะนำสูตรเยติเอาไป15ตัวแล้วก็ใช้ปังกน้อยนะครับมันเหลือเศษเราใช้ยาบ้า5ขวดพิษ1ขวดครับส่วนแทงแคนขอเป็นพ่อมดเยติแช่2ขวดและเครื่องยิงเดอะล็อกนะส่วนผู้ก้านครับเราเอาคิงไปกับ ถุงมือยักษ์แล้วก็บอลหนำแหลมส่วนควีนครับไปกับกระจกวิเศษตุ๊กตา action figure ส่วนปูนะครับไปกับคัมภีร์มตะและคบเพลิงผู้กล้านะครับก็แบบนี้เลย เจอบ้านนี้แล้วครับบ้านที่เราจะตีกันดูเลยนะครับว่าบ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ด้านริมนะครับเราจะเข้าไปก็จะเข้าด้านไกลจากบ้านนะครับโดยแก้วจะเข้าไปด้านล่างนะครับเพื่อที่โจมตีกับป้อมมิซีการเข้าไปของเรานะครับเราก็จะใช้ มังกรน้อยนะครับลงไป แก้วปล่อยเยติลงไป2ตัวและใช้มังกรน้อยลงไปนะครับแบบนี้เลยด้านซ้ายนะครับเราปล่อยเยติไป2ตัวเพื่อที่จะโจมตีด้านข้าง แก้วปล่อยอีกตัวเลยครับแล้วก็จะเข้าไปกันพอเราตัดทางได้นะครับเราใช้เยติลงไป ใช้เครื่องยิงโดล็อกลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยคิงควีนปูลงไปนะครับเรามียาบ้าใช้ได้นะครับก็ใช้ได้ถ้าจำเป็นเนาะ โอเคเราเข้าไปนะครับเครื่องยิงโดล็อกจะเปิดกำแพง แล้วก็จะเข้าไปได้นะครับโอเคเราต้องแช่ไปก่อนครับเพราะว่า ดูเหมือนจะมีตัวโดนล็อกเป้ามา แล้วก็เราไปต่อได้นะครับก็จากกำแพงด้านใน เราไปด้านขวานะครับแก้วใช้ยาบ้าลงไป1ขวด แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป แก้วแช่ไปที่สารวาและฐานแคนปล่อยยาพิษลงไปนะครับใช้ทำให้ตายของปูเพื่อที่จะเป็นคัมภีร์อมตะแล้วก็ ทางฝั่งของ คบเพลิงผู้กล้านะครับจะได้ทะลุกำแพงได้นะครับก็จะเข้าไปด้านบนกัน ควีนขึ้นไปแล้วนะครับแต่ควีนไปด้านซ้ายได้ไหมเราจะทำให้ตายควีนเลยแก้วปล่อยยาบ้าให้กับควีนปล่อยกับคิง คนยักษ์โดนสารวาจี้มานะครับก็แย่เลย แล้วควีนก็จะเข้าไปด้านบนครับโจมตีกับสารวา เราได้สารวามานะครับก็น่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็น่าจะคว้าสามดาวได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับชมสามารถที่จะรอเวลานะครับดึงจังหวะได้กับการใช้ทำให้ตายปูนครับถ้าหากว่าเราต้องดูนะครับว่าเราจับคู่มากับอะไรนะครับเรากับจับคู่มากับคัมภีร์ตะก็ดูว่าจังหวะนั้นครับควรที่จะใช้คัมภีร์ตะหรือยังถ้ายังไม่ควรใช้นะครับเราก็เก็บไว้ก่อนรอให้ถึงจังหวะที่เราจะใช้คบเพลิงผู้กล้านะครับก็จะใช้ได้นั่นเอง แก้วปล่อยน้ำยาบ้านครับลงไปด้านขวาให้กับคิง ควีน แล้วก็ปูเลยนะครับคิงตายลงไป เยติก็จะลงไปนะครับด้านล่างเป็นสารวาหลายเป้าหมายนะครับทำให้เรา สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับควีนก็จะเข้าไป แล้วก็จะโจมตีสารวานะครับจากนั้นก็จะไปต่อเหลือด้านขวานะครับก็จะเป็น ที่ขุดเจาะทองคำที่ขุดเจาะน้ำม่วนครับแล้วก็สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นั่นเอง มาถึงบ้าน 13 เราจะใช้สูตรซูเปอร์แม่มดโดยสูตรซูเปอร์แม่มดครับเราจะใช้นางฟ้าเพื่อที่จะไปเล่นกับปูวอล์กแต่เราใช้ปูวอล์กธรรมดานะครับไม่ใช่ปูวอล์กลูกไฟแล้วก็ใช้น้ำยาบ้า5ขวดพิษ1ขวดครับสังเกตว่าเราจะไม่ใช้น้ำยากระโดดเลยครับเพราะเรามีซูเปอร์ระเบิด3ตัวและเราก็มีท่าไม้ตายของปูนครับคบเพลิงผู้กล้าทำให้เราไม่ต้องใช้น้ำยากระโดดนั่นเองถ้าแค่นั้นครับเราขอเป็นบอลลูน1ตัวซูเปอร์มังกร1ตัวแช่2ขวดคิงลูกไฟนะครับผู้กล้านะครับจะเห็นว่าคิงเราตัดรองเท้าบูทแผ่นดินไหวไปนะครับก็เลยใส่ถุงมือยักษ์กับบอลแหลมเข้ามาแทนครับส่วนควีนครับไปกับกระจกวิเศษตุ๊กตาแอคชั่นฟิกเกอร์ปูไปกับคัมภีร์เยียวยาครับจะเป็นคัมภีร์เยียวยาหรือคัมภีร์มนตะก็ได้เหมือนกันแล้วก็เป็นคบเพลิงผู้กล้าครับส่วนเจไปกับหอกติดจรวดแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน เจอบ้านแล้วนะครับมาถึงก็ดูเลยครับว่าเราจะเข้ายังไงนะครับเราจะเข้าด้านไกลจากบ้าน ซึ่งป้อมซีครับอยู่ด้านล่างแก้วมองว่าเราเข้าที่ป้อมซีก่อนก็น่าจะดีนะครับก็นี่เลยครับเราต้องยิงด้านข้างก่อนเลยครับแก้วใช้เครื่องยิงไฟลงไปนะครับเดี๋ยวเราใช้ คนเถื่อนครับลงไปเช็คกับดักเนาะแล้วปล่อยเครื่องยิงไฟลงไปนะครับแก้วใช้ ทางฝั่งของปูนครับลงไปด้านขวาปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปเลย ก็จะยิงเข้าไป ปู่ก็จะตัดทานครับแก้วจะเข้าอยู่ด้านล่างเข้าไปเนาะมันอาจจะไม่ใช่ทรงที่เราเข้าปกติเนาะเพราะปกติเราจะเข้าเป็นด้านใดด้านหนึ่งเนาะแบบนี้แก้วเข้าไปนะครับก็จะเจาะเข้าด้านล่างเข้าไปขึ้นไปด้านบนเลย เดี๋ยวแก้วเราปูก่อนนะให้ปูโจมตีให้ได้ก่อน เราใช้บอลลูนไปสักหนึ่งตัวสิเผื่อมีลูกโป่งสีดำ โอเคขึ้นยิงลูกไฟครับเข้าไปได้แก้วใช้ธนูครับลงไปเก็บกวาดด้านซ้าย เพื่อที่จะทำให้ทันเวลานะครับแล้วก็ ขึ้นยิงไฟเข้าไปนะครับเราอยากจะได้สารวา จะได้ไหม มาดูกันครับว่าเราจะได้สารวาไหมแต่ปูนครับแก้ว่าเราเข้าได้แล้วนะครับเราใช้โกแข็งลงไปด้านข้างปูนครับแล้วปล่อยปุ๊กปิ๊กซูเปอร์แม่มด คิงควีน แก้วปล่อยเจ๊ใช้ท่าไม้ตายลงไป แก้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับและใช้ระเบิดไปกำแพง เพื่อที่จะเข้าไป ด้านใน แล้วปล่อยยาบ้าลงไปครับเราใช้ระเบิดลงไปด้วย โอเคทางเราจะเข้าไปกันครับเราก็จะเข้าไปด้านในเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม แก้วแช่ไปที่สารวาได้นะครับคุณผู้ชมถ้าจำเป็น สารวาจะพังลงไปเนาะ เจ๊เข้าไปนะครับเราใช้แช่ไปที่เจ๊กับเอ็กโบ เราใช้แช่ไปที่สารวา ควีนเสกทำให้ตาย แล้วก็เราใช้ทำให้ตายปูเลยนะครับเพื่อที่จะขึ้นที่ไปด้านใน เราเจอกับฐานแคนครับทำให้ติดกับดักช้าเลย แต่เรายังไปได้นะคุณผู้ชมก็จะไปต่อนะครับคิงอยู่ด้านซ้ายคิงไฟอยู่ด้านล่างครับแล้วก็ควีนอยู่ตรงกลางครับมียักษ์ใหญ่ใจแอนครับขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะไปที่บ้าน เรามียาบ้านครับอาจจะปล่อยให้นางฟ้าเพื่อที่จะนางฟ้าครับเยียวยาได้แรงขึ้นเลือดทหารของเราจะได้กลับมาเต็ม ควีนเข้าไปตีในร่องนะด้านขวา ต้องโจมตีกำแพงเราเหลือเวลาไม่มากนะครับเราใช้ระเบิดลงไปได้แก้วปล่อยระเบิดลงไปด้านบนใช้คนเถื่อนครับลงไปด้านบนตรงนี้ แล้วลากข้าหัวลงไปนะครับลืมใช้ แล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไปที่ทหารเลย ซุปเปอร์แมนมดก็จะได้รับการเยียวยานะครับแล้วก็พังบ้านลงไปได้ เราเข้าไปเจอกับน้ำยาแช่แข็งเนาะของบ้านนะครับแล้วเราก็ไปต่อด้านบนครับมีนรกหัวครับที่จะไป ควีนยิงกำแพงอยู่นะครับแล้วก็จะออกไปด้านบน โอเค แล้วก็จะ เหลือสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับเป็นที่เก็บน้ำม่วงก็คว้า3ดาวได้ เราเดินทางมาถึงบ้าน14ครับก็จะเป็นการใช้ฐานที่เป็นฐานบ้าน14เนาะได้แก่ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับก็จะเล่นเป็นปูวอล์กนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไรเราใช้ยาบ้า5ขวดพิษ1ขวดครับไม่ใช้น้ำยากระโดดเลยแล้วก็เราใช้ถังแคนเป็นบาบาขวาน เยตินะครับแล้วก็แช่3ขวด กับโรงถ่านครับส่วนผู้กล้าเราคิงไปกับถุงมือยักษ์และบอลหนำแหลมเอาควีนไปกับกระจกวิเศษตุ๊กตาแอคชั่นฟิกเกอร์เอาปูไปกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ คบเพลิงผู้กล้านะครับส่วนเจ๊ไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้าและหอกติดจรวดเดี๋ยวเราไปลุยกัน มาถึงก็ดูเลยว่าจะเข้าได้ไหนนะครับจะเข้าที่บ้านก่อนหรือจะเข้าได้ไกลจากบ้านครับเข้าที่บ้านก่อนก็ได้2ดาวชัวร์เข้าได้ไกลจากบ้านครับก็เสี่ยงได้ดาวเดียวแต่ก็มีลุ้นจะได้3ดาวครับแก้วชอบเสี่ยงแก้วเข้าได้ไกลจากบ้านก็จะใช้ปูนครับลงไปด้านบนเราจะปล่อยปูนครับลงไปด้านบนใช้บอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ลุงฐานครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะตัดทานครับแล้วเข้าไปด้านในกัน ก็รอปูก่อนครับให้ปูโจมตี ปูก็จะเข้าไปนะครับอาจจะต้องใช้มังกรน้อยครับลงไปช่วย แก้วว่าแก้วใช้บอลลูนครับลงไปที่ป้อมปืนใหญ่ก่อนเลย เพื่อที่จะเคลียร์เนาะ ก็โจมตีได้นะครับปูเข้าไปด้านขวา เราใช้ ก็น้อยลงไปตรงนี้นะครับและแก้วใช้ลงฐานครับลงไปด้านขวา แบบนี้เลย ปูก็จะเข้าไปนะครับแก้วว่าเราใช้ ยักษ์ใหญ่ใจแอนลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วปล่อย ยักษ์ใหญ่ใจแอนลงไป ปล่อย King Queen เจ๊ไปด้านซ้ายนะครับโจมตีกับเสาลาวา เราแช่ไปที่เสาลาวาก่อนครับใช้ระเบิดลงไปกำแพง เพื่อที่จะให้ King กับ Queen เข้าไป โอเคเจ๊โจมตีไปที่เสาลาวาแล้วนะครับถือว่าดีเลย เราเข้าไปครับเรามีระเบิด2ตัว เราปล่อยระเบิดลงไป เรามียาบ้า5ขวดเลยครับเราปล่อยไปที่นางฟ้าจะได้เยียวยาได้แรงขึ้นเราใช้ทำให้ตายปูเลยครับเพื่อที่จะเดินทะลุกำแพง และเป็นอมตะด้วยนั่นเอง เราใช้ยาแช่ไปที่ ซุปเปอร์มังกรครับปล่อยยาพิษลงไป แล้วก็ ใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม โอเคเราเดินทะลุกำแพงเพียบเลยครับเราแช่ไปที่เสา ลาวานครับแล้วก็จะไปต่อ ยักษ์ใหญ่ก็จะมาครับ King ไปด้านบน Queen ไปด้านบนครับยักษ์ใหญ่ไปที่บ้านเราใช้ยาบ้าให้กับนางฟ้าและยักษ์ใหญ่เลยครับเพื่อที่จะได้เยียวยาได้แรงขึ้น เรามีลักขหวนครับแต่แก้วลืมใช้ เราใช้คนเถื่อน ธนูลงไปครับปล่อยมินเนี่ยนลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้เล่มยาบ้าครับลงไปที่ยักษ์ใหญ่เลย ก็จะโจมตีได้ครับเราเจอกำแพงอาจจะไม่สู้ดีครับเพราะเราใช้ คบเพลิงผู้กล้าไปแล้วนะครับก็เลยไปต่อไม่ได้ต้องทะลุกำแพงกันก่อนเลย ก็จะลงไปด้านล่างกันครับคิงจะไป กับท่าไม้ตายของเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ตอนไหนดี ควีนเข้าไปนะครับแก้วเสกคนยักษ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าจะเจอกับสารวานครับปูจะตายลงไป คิงแก้วเสกคนยักษ์เลย แล้วก็ queen เอา king เสกคนยักษ์ king เสกยักษ์ใหญ่ king เป็นตัวคนยักษ์นะครับแล้วก็ queen เป็นยักษ์ใหญ่ใจแอนนั่นเองขออภัยด้วยครับแม่ลืมบทนะ ลืมบทไปต่อนะครับด้านขวาคิงเข้าไปนะครับก็จะโดนสารวาจี้มาไหม แล้วก็จะโจมตีนะครับคิงเดินเข้าไปด้วยความกล้าหาญนะครับแล้วก็จะโจมตีได้ มาถึงบ้าน15เราจะเล่นสูตรซูเปอร์นักขว้างหิน smash เราจะใช้นางฟ้า5ตัวซูเปอร์นักขว้างหิน3ตัวนะครับเพื่อที่จะไปเล่นกันใช้ยาบ้า5ขวดพิษ1ขวดครับไม่ใช้กระโดดเนาะแล้วก็ใช้น้ำยาแช่3ขวดใน clan รวมถึงซูเปอร์ลูกกระจอก4ตัวธนู2ตัวแล้วก็ลงฐานครับแอบเอาเครื่องลูกไฟไปด้วยครับสปูก้าครับเราเอาไปกับถุงมือยักษ์แล้วก็บอลนำแหลมครับแล้วก็ queen ครับเอาไปกับกระจกพิเศษตุ๊กตาใช้ฟิกเกอร์แล้วก็ปูนครับไปกับคอมพิวเตอร์แล้วก็คบเพลิงผู้กล้าครับส่วน เจนครับไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้าแล้วก็หุ่นเชิดคนขี่หมูป่าเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเข้าด้านไหนจะเข้าซ้ายล่างซ้ายบนขวาบนขวาล่างได้หมดเลยก็จะเข้าด้านซ้ายล่างนะครับเข้าไปก็จะปล่อยปูนครับลงไปด้านซ้ายใช้ลงฐานไปด้านขวาครับจะเข้าไปใช้เราปล่อยปูนครับลงไปก่อนเลยและใช้บอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับให้กับปูเลยก็จะกลายเป็นปูวอล์กนั่นเอง เราใช้เวลากับปูวอกไม่นานนะครับโจมตีโซนนี้พังลงไปก่อน แล้วก็จะปล่อยลงฐานเข้าไป โอเคเราใช้ลงฐานลงไปด้านล่างครับแก้วปล่อย ลงฐานลงไป แก้วปล่อยเปก้าก็น้อย บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้เลย และใช้ระเบิดครับลงไป เพื่อที่จะโจมตีครับเรามีนักล่าค่าหัวนะผู้ชมสามารถใช้ได้นะครับก็ใช้กับเจได้เลย โอเคเราเคลียร์ทางได้แล้วนะครับเราใช้ฐานลงไปนะครับแก้วจะปล่อย โกแข็งลงไป ก่อนเลย และใช้ คิง ควีน ซุปเปอร์นักหินลงไป แบบนี้เลย ก็เข้าไปด้วยกันครับเดี๋ยวเราแช่ ไปที่เครื่องยิงหินเอ็กโบก่อนเลย เราใช้ยาบ้าลงไป2ขวด เราจะตั้งไม่แต่คิง แก้วใส่ระเบิดลงไป เราปล่อยเจไปด้านซ้าย เราใช้ทำให้ตายปูเลยนะครับเพราะว่า จะได้ให้คิง เข้าไปด้านในได้นะครับเราใช้ยาบ้า แช่ไปที่สองโมนักก่อนเลย เราใช้ยาบ้าไปที่นางฟ้า คุณจะทำไม่ตาย แก้วลืมปล่อยปุ๊กปิ๊กลงไปคุณผู้ชม เราเข้าไปนะครับลืมใช้นารักกับหัวด้วย ตื่นเต้นตื่นเต้นสุดนี้มันจริง เราใช้ยาบ้าลงไป บอลลูน แล้วก็หัว เจก็จะเข้าไปด้านบนนะครับก็ปาหอกติดจรวดมา แล้วก็จะไปต่อนะครับแบบนี้เลย โอเคเราก็สามารถที่จะคว้าสามดาวบ้าน15ได้นะครับด้วยสูตรซูเปอร์นักขว้างหินครับก็หาจังหวะดีๆนะคุณผู้ชมที่จะใช้คบเพลิงผู้กล้านะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะพลาดได้นะครับถ้าเราใช้ช้าหรือใช้เร็วไปนะครับอาจจะไม่ดีต้องหาจังหวะดีๆนะครับอาจจะฝึกซ้อมบ่อยๆก่อนเนาะแล้วค่อยเอาไปตีบอร์ดจริงนะจะได้ไม่พลาดนั่นเอง แต่ถ้าใครชอบเล่นสูตรพื้นดินครับแก้มองว่าโอเคเลยนะสูตรนี้ มาถึงป้า16ก็ต้องเล่นสูตรนักขว้างหอกเดี๋ยวเราจะใช้นักขว้างหอก10ตัวครับเอาไปกับนางฟ้า5ตัวเล่นกับปูวองครับมียาป้า5ขวดพิษ1ขวดครับถังแกงขอเป็นซุปเปอร์ลูกกระจอก4ตัวแล้วก็มินเนี่ยน1ตัวครับรวมถึงแช่3ลงฐานขึ้นลูกไฟครับส่วนผู้กล้าครับเราเอาคิงไปกับ ถุงมือยักษ์บนน้ำแหลมครับเอาควีนไปกับกระจกวิเศษ แล้วก็ทุกตายแชมฟิกเกอร์ครับแล้วก็ปูไปกับคอมพิวเตอร์และเขาเพิ่งผู้กล้าครับส่วนเจ๊เราไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวแล้วก็หุ่นเชิดคนขี่หมูป่า เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับเราจะตีกันจะเข้ายังไงนะครับจะเข้าที่บ้านก็ได้นะครับเข้าด้านล่างเข้าไปโจมตีบ้านก่อนเลย แล้วก็ไปเจอกับตรงกลางนะครับที่มีอาคมคุ้มข้างที่มีสารวาหอคอยแก้มนูนครับที่ดักอย่างหนักเลย แล้วก็จะไปเจอปู่ด้านบนนะครับฉะนั้นแก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปนะครับโดยมาจากที่ปู่ด้านบนก่อนก็จะปล่อยปู่นะครับลงไปด้านบน ใช้บอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย เราจะเคลียร์ทางก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะลงไปด้านล่าง เราใช้เวลาไม่นานครับใช้ประมาณ30วินาทีคุณผู้ชม แล้วก็จะปล่อยลงไปนะครับก็จะเจอกันนะครับเราใช้ด้านข้างหัวลงไปได้นะครับที่ปู ได้ไหม โอเคปูจะลงมานะครับฉะนั้นแก้วใช้ ลงฐานครับลงไปได้แก้วปล่อยลงไปด้านขวา รอให้เปก้ามาก่อนเนาะเปก้าจะเข้าไปนะครับเราก็จะ ใช้มันก็น้อยลงไป เพื่อโจมตีกับแม่มดน้อยนั่นเอง แล้วก็เราใช้บอลลูนตัดทาง ปูไหวอยู่นะครับคุณผู้ชม เราไปด้านล่างนะครับเราใช้ นักป้องหอกมานะครับแล้วก็ใช้ปุ๊กปิ๊กระเบิดเปิดกำแพง คิงควีน บอลลูน โอเคจะลงไปกันนะ เราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม ปล่อยนักล่าข้าหัวลงไป นักข้อหอกมาด้านขวาไหมมานะคุณผู้ชม เราใช้ยาบ้าลงไป เราแช่ไปที่เสาลาวาทางแคน พิษ เราปล่อยยาบ้าลงไป โอเคคิงจะเข้าไปครับเราแช่ไปหนึ่งที และคิงถ้าไม่ตายเลย เป็นไงบ้างคุณผู้ชม ปูเราจะเสียถ้าไม่ตายนะคุณผู้ชม แล้วเราใช้ยาบ้าลงไป เราทะลุกำแพงลงมาด้านล่าง แก้วปล่อยเจลงไปด้านบน โอเคถ้าเราจะลงไปที่สามนากันแก้วเสกถ้าไม่ตาย ตู้ตายใช้ฟิกเกอร์เลยครับเพื่อที่จะลงไป ปล่อยยาบ้าลงไปด้านบน ควีนต้องไม่ตาย เราไปต่อนะผู้ชม แก้วใช้ธนูลงไปด้านบน คนเถื่อนลงไป เจลงมา เราใช้ยาบ้าลงไปให้กับทหารเลย เหลือด้านล่างคุณผู้ชมกับ30วิสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมคิดว่าแก้วจะทันเวลาไหม มาดูกันว่าเราจะทันเวลาหรือเปล่าสุดนี้มันใจเย็นไม่ได้เนาะต้องรีบลงครับอย่ามัวแต่บล็อกเพลินเกินห้ามใจนะผู้ชม เราอาจจะพลาดได้ แล้วก็18วิคุณผู้ชม เหลือด้านบนครับยักษ์ใหญ่ไปแล้ว 99% ก็จะเป็น โรงทหารครับก็พังลงไปเราก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้ เดินทางมาถึงบ้าน 17 กับสูตรซูเปอร์เยติเราจะใช้ซูเปอร์เยติเอาไปโคนมันๆเลย เราใช้ซูเปอร์เยติไป 7 ตัวมีโกแข็งบอลลูนและลากขหวนครับเพื่อที่จะมาเป็นตัวช่วยโจมตี น้ำยาที่ใช้นะครับเราใช้น้ำยาโคลนเอาไป 3 ขวดน้ำยาบ้าน 1 ขวดครับถังแกงขอเป็นซูเปอร์เยติตัวเดียวนะครับแล้วก็น้ำยาโคลนเอาไป 1 ขวดครับใช้เรือเหาะหรือสว่านก็ได้ครับเพื่อที่จะไปพังด้านใดด้านหนึ่ง ผู้กล้าครับเราใช้คิงไปกับถุงมือยักษ์และบอลนำแหลมส่วนควีนครับไปกับกระจกวิเศษตุ๊กตา action figure ส่วนปูนครับไปกับคัมภีร์อมตะและ คบเพลิงผู้กล้าแล้วก็เจนครับไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้าและหอกติดจรวด เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้าน 17 ที่โหดใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นหอคอยขอเกี่ยวนะครับฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึงแก้วมีแผนครับที่จะใช้น้ำยาโคลนครับโคลนไปที่ซุป หอคอยขอเกี่ยวนะครับโดยใช้ซูเปอร์เยติเนาะก็จะปล่อยโกแข็งไปด้านขวาครับบอลลูน เรือเหาะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาโคลนโคลนไป แก้วจะทำการโคลนลงไปตรงนี้ครับแบบนี้เลย และใช้น้ำยาบ้าลงไปด้านบนครับแบบนี้ ก็เข้าไปนะครับแล้วก็จะได้หอคอยขอเกี่ยวไหมได้มานะครับถือว่าดีเลยเราไปต่อนะครับเราใช้ซุปเปอร์เยติลงไปด้านขวานะครับแบบนี้เลย และแก้วใช้โกแข็ง แล้วลากเข้าหัวลงไปนะครับแบบนี้ เพื่อที่จะโจมตีกับผู้กล้าตรงนี้เลย โอเค เราไปต่อครับเราใช้ซุปเปอร์เยติลงไปด้านขวาแก้วปล่อยระเบิดลงไป1ตัวตามด้วยคิงควีนปูไปด้านบนเลย แล้วก็เราจะไปกันต่อเลยนะครับโดยแก้วมีเจ๊อยู่นะครับที่ใช้ได้เจ๊ใช้ตรงไหนดีเก็บไว้ก่อนละกัน เราใช้ระเบิดครับลงไปที่ด้านบน เพื่อที่จะเปิดทางออกครับให้ถังของเราขึ้นไปด้านบนได้ ซุปเปอร์เยติจะมาด้านล่างไหม ไม่มาเนาะโอเค แล้วก็เราจะไปต่อนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปด้านบนได้ ควีนจะตายคุณผู้ชม น่ากลัวมากๆเลยครับไม่รู้ว่าจะไหวไหม แค่ปล่อยเจไปด้านบนครับใช้ท่าไม่ตายเลยและใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับเปิดกระแพงเข้าไปเพื่อที่จะไปต่อครับด้านบน เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม แก้วกลัวควีนตายคุณผู้ชม เราใช้ท่าไม่ตายปูเลยดีไหมแก้วใช้เลยเนาะ จะได้ทะลุกำแพงครับแล้วก็ไป เราใช้ท่าไม่ตายคิง เราก็ใช้ท่าไม่ตายควีน ก็จะเดินผ่านกำแพงได้ครับโดยที่กำแพง ไม่มีค่าเดินครับที่อัปเกรดมา โอเคเราไปต่อครับด้านล่าง เจลงไปนะครับที่ ปืนใหญ่ดึงๆเราใช้ ธนูลงไปได้นะครับผู้ชม เจมาครับจึงเหลือจิ้งจอกด้วยโคตรดีเลย ต้องแข่งกับเวลานะครับอีก50วิคุณผู้ชมจะทันเวลาไหมต้องมาดูกัน เราลงไปด้านล่างกันครับก็จะเข้าไปจิ้งจอกครับตายลงไปเจ๊ก็จะเผยตัวออกมาและด้านซ้ายนะครับมีควีนตรงกลางมีคิงมีซุปเปอร์เยตินะแล้วก็ยังเจอกับ ป้อมพูด้วยนะครับที่อยู่ด้านขวาดูเหมือนว่าคิงจะเข้ามาแจมนะครับคิงอยากตายนะครับก็เลยได้ตายสมใจนะครับแล้วก็จะไปด้านล่าง เจ๊ก็มานะครับแล้วก็เดินด้านขวานะครับอีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างเป็นเหมืองทองคำและนี่ก็คือสูตรที่เรานำมาฝากกันครับดูคลิปจบแล้วผู้ชมจะแลกคบเพลิงผู้กล้าหรือไม่คอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปอธิบายอีเวนต์ทุกปัจจัยกดที่คลิปเข้าไปรับชมได้เลยครับ